น้องคนนี้ทักมาบอกว่ามีงบหนึ่งล้านล้านจัดฟูลมาดริดให้หน่อยครับพี่ปิง request ด้วยนะ ขอ ronaldo อาร์ ไนน์ แล้วก็ ซี อาร์ เซเว่น อีกอย่างละหนึ่งตัวนั่นเองกับวันนี้ครับฟูลมาดริด full team งบหนึ่งล้านล้านนั่นเองฮะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเส้นสนามกับ full team งบหนึ่งล้านล้าน full เรอัลมาดริดด้วยนะฮะวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเราจัดแทบจะครบทุกตำแหน่งเลยดีกว่าแต่ต้องบอกเลยว่าอาจจะไม่ได้บวกแปดทุกตำแหน่งนั่นเองนะครับเพราะด้วยจากที่ความว่าบวกแปดเนี่ยมันอาจจะมีอยู่แต่ว่าอาจจะเป็นปีเก่านั่นเองก็แนะนำว่าเราอาจจะเล่นปีใหม่ๆแต่เป็นบวกห้าแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากทำตามคลิปนี้เนี่ยเราก็ลดจากปีที่พี่มีบวกแปดเนี่ยไปเล่นบวกห้าได้นั่นเองนะครับจะเป็นยังไงเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันเดี๋ยวพาไปดูว่าด้านในเนี่ยเราจัดทีมออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นรูปร่างยังไงแล้วเป็นแผนอะไรจะตามไปดูเลยครับจัดเสร็จจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะกับระบบ สี่ สอง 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 นั่นเองฮะแต่ว่าอันนี้ต้องบอกว่าเราอัดอยู่วันที่สามเนี่ยเขายังไม่ได้แบบปรับ เอฟ พี ขึ้นเป็นที่สองร้อยสี่สิบนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงแล้วกันขอเอาอาเรโอร่ามาก่อนก็จะเต็มที่สองร้อยสามสิบห้านั่นเองครับกองหน้าอย่างที่รู้กันอยู่ครับคริสเตียโน ronaldo กับ ronaldo อาร์ ไนน์ อันนี้คือเจ้าของ ไอ ดี นี่คือเขา request มาเลยนะครับแล้วก็ตำแหน่งกลางลูกเนี่ยเราก็ซื้อเป็นทางวินิกับ zidane นั่นเองคือไม่ที่จริงเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้วินิแต่ว่าเจ้าของ ไอ ดี เนี่ยเขามีวินิติดทีมอยู่แล้วนั่นเองนะครับก็เลยซึ่งทำให้วินิมันเลยมาเป็นตัวจริงแล้วทำให้วินิปีนี้เนี่ยมี playmaker สามารถเล่นตัวกลางได้ด้วยนะครับส่วน zidane ไม่ต้องห่วงครับส่วนกองกลางสองคนนี่อาจจะขัดใจแฟนบอลมาดริดอยู่บางคนแล้วกันครับสำหรับในเกมนะคือวาเวเด้เนี่ยถ้าใครไม่เคยเล่นเนี่ยแนะนำว่าลองเปิดใจดูแล้วกันนะถือว่าเป็นนักเตะคนหนึ่งที่ตัวเล็กแต่ความสามารถล้นเหลือนั่นเองนะครับวาเวเด้แล้วก็โทนี่โครสปีนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกคืออยู่ปีที่อยู่เลเวอร์คูเซ่นแล้วเกือบได้เป็นดาวซันโวของเลเวอร์คูเซ่นด้วยนะครับยิงอย่างเดียวครับตัวนี้คู่กองหลังวันนี้เราเลือกลาเฟลลาวานกับอันโตนิโอลูดิกี้นั่นเองนะครับเป็นกองหลังทั้งคู่เลยมีความเร็วและแน่นแน่นอนแล้วก็แบ็กซ้ายแบ็กขวาอย่างชุดแชมป์มาเซโลแล้วก็คาบาฮาวนั่นเองนะครับผู้รักษาประตูก็อาเรโอล่ากับกูตัวก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั้นๆแล้วกันครับซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะลองเล่นดูว่าแผน สี่ สอง สอง เนี่ยเราก็มีงบหนึ่งล้านเป๊ะๆเนี่ยมันเล่นได้หรือเปล่านั่นเองนะครับเนี่ยก็ถ้าใครอยากทำตามงบหนึ่งล้านเนี่ยลองดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับเดี๋ยวตามไปดูว่าไฮไลท์การทำประตูกับการเล่นเกมรับต่างๆเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูด้านในเลยครับ ไหลขวามา ronaldo โรนันโอ้โห แม่ออกมาบีบบอลไวครับผู้รักษาประตู อาโทนี่โค้ดครับ เน่งๆเรียบร้อยครับอันโตนิโอรูดิเกอร์ฮะ โอ้โหนี่มาเลยฮะ แล้วคือโทนี่โค้ดเป็นปี homegrown ครับเปิดบอลแม่นจัดครับเอาละครับขึ้นนำครับอันโตนิโอรูดิเกอร์ มาแล้ว ไหลมาโทนี่โครสโอ้โห เรียบร้อยฮะ ไหลมาแล้ว ronaldo อาร์ ไนน์ ซัดลูกนี้ไม่พลาดครับ วู้ วู้โอ้โห วิเกอร์ เรียบร้อยไปก่อน วิ่งเข้าไป อานายวิ่งเข้าไปในการหาช่องวิ่งเข้าไป zidane ronaldo เออ นี่อ่ะอืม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  ยับยับเออตัวนี้โค้ชนี่สอง assist แล้วเนี่ยหนึ่งไอ้ที่เล่นดีกว่าบวกแปดอีก เรียบร้อยครับบวกหนึ่งแบบอืออย่างเอาอะ เก่งเกินเก่งเกิน เนี่ยจริงนี่แบบโอ้โหกว่าจะแบบได้บุกนี่บวกหนึ่งนี่แบบโอ้โหวิ่งโคตรไวอะ วินี้ใส่ไปก่อนไป ออมเดีย เอาแล้วมันได้จุดโอ้ ดูบทจะชนะก็อยู่ดีก็ดึงกูล้มเลยเนี่ยเอา จริงเดียพี่ผมเนี่ยเอาอยู่ดีแม่งจะชนะก็ชนะเลยอ่ะดูดิเอา พอจะชนะก็แบบชนะอยู่ดีดึงล้มเลยเนี่ย คืนนี้อย่าปล่อยออโต้เมเนเพลินกันนะครับเออเดี๋ยวพี่จะต้องไปเข้าไอดีเต็งด้วยเนี่ย ผมได้อาคันจี้มาแล้วโอ้ยดีใจด้วยครับ ปึ๊บ เรียบร้อย ronaldo โอ้โรช็อตเอาเรื่องว่ะ ronaldo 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 โอ้โห เกมอะไรสมัยก่อนคือส่วนรวมใช่มันคือส่วนรวมแต่ตอนนี้คือแบบ มันมีหลายช่องทางกับมันมีหลายนั้นหลายนี้ก็เลยมันรู้สึกเออมันไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นอะ โอ้โห ronaldo สวยงามครับ จริงๆมันก็รู้สึกว่าฟีฟ่าออนไลน์สาวทำไมคนถึงเล่นมากกว่าออนไลน์สี่ก็เพราะแต่ก่อนเนี่ยมันยังแบบระบบด้วยความแบบหลายๆอย่างมันยังไม่ได้มีเกมทางเลือกมากไงแต่ทุกวันนี้คือทางเลือกมันเยอะแล้วไงคนเล่นก็คือมันต้องแบบเออเป็นเฉพาะกลุ่มจริงๆอ่ะ เรียบร้อยครับ ronaldo อาร์ไน นั่นแหละนั่นแหละมันถึงมีมีเวลาทำอย่างอื่นด้วยคือฟีฟ่าก็เล่นเฉพาะตอนไลฟ์อะไรประมาณนี้แล้วกันนะครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับงบ หนึ่ง ล้านล้านในการทำ full เรอัลมาดริดนั่นเองนะครับ ถามว่ามันมีตัวที่มันดีกว่านี้ไหม มี ถามว่าเล่นบวกได้มากกว่านี้ไหม มี แต่ที่บอกเลยว่างบ หนึ่ง ล้านล้านเนี่ย คือเอาจริงเนี่ยเจ้าของไอดีเขามีให้ สอง ล้านล้าน แต่คือด้วยความที่แบบว่า สอง ล้านล้านเนี่ยมันไม่สุดทุกตำแหน่ง สมมุติว่าเราซื้อสุดตำแหน่งนึงเนี่ยตำแหน่งอื่นเนี่ยคือมันได้ปีที่แบบมันไม่ได้ top มาก ซึ่งปีนี้เนี่ยเราก็เลยแบบว่าจัดปีที่มันค่อนข้างที่จะดีที่สุดของนักเตะนั้นๆด้วยในงบ หนึ่ง ล้านล้านนั่นเองนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะกันสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะจัดตามหรือจะแบบยังไงก็ลองเพิ่มงบตามงบได้แล้วกันนะครับเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยเดี๋ยวไว้เจอใหม่คลิปหน้าลาตรีสวัสดิ์ครับ ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยแล้วกันและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปอัปเดตใหม่จะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับแล้วก็คลิปเก่าๆใครที่ยังไม่ดูกันนี่เลยฮะอย่าลืมไปดูกันด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ